สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราเรียนเกี่ยวกับหน่วยสุขบัญญัติ10ประการนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆได้ฟังด้วย เดี๋ยวเด็กๆนะคะ ไปฟังนิทานนะคะ แล้วคุณครูมีคำถามนะคะ ตอนสุดท้ายให้เด็กๆนะคะ คอยตอบคำถามคุณครูด้วยนะคะ ไปฟังนิทานกัน พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องพลอยกับยินดีก็ทำได้นะ ตอนงานบ้านฉันช่วยได้ ในวันหนึ่งของน้องพลอย น้องพลอยอยากช่วยคุณแม่ทำงานจังเลยค่ะ เธอจึงเดินไปหาคุณแม่ พร้อมพูดว่า คุณแม่คะ หนูช่วยค่ะ ได้สิจ้าลูก แต่หนูต้องระมัดระวังนะลูก ค่ะคุณแม่ หลังจากนั้นไม่รอช้า เธอจึงหยิบฟองน้ำขึ้นมา ขัดถูขัดถูไปมาทั้งด้านหน้าและด้านหลังของจาน แล้วจึงต่อด้วยล้างน้ำสะอาดอีกหนึ่งรอบ ล้างจนหมดฟองเลยนะคะ แล้วไปไหนต่อล่ะ เราเคยดูคุณแม่ทำ ไปไหนต่อดีละเนี่ย อ๋อ นำจานมาคว่ำให้แห้งตรงนี้นี่เอง แค่เนี้ยก็เรียบร้อยแล้ว น้องพลอยพูดด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ในวันที่สองของน้องพลอย น้องพลอยเดินไปเดินมา แล้วเจออะไรบางอย่างตกอยู่ที่พื้น ฮู้ มีแต่สิ่งสกปรกทั้งนั้นเลย ฝุ่นเยอะแยะเต็มไปหมด ต้องทำยังไงล่ะเนี่ย อ้าว นั่นไงไม้กวาด จากนั้นเธอจึงไปหยิบไม้กวาดมากวาดพื้นอย่างสะอาด แต่เด็กๆ คะ หลังจากที่น้องพลอยกวาดเสร็จแล้ว น้องพลอยเธอไม่ได้วางไม้กวาดไว้ตรงนั้นนะคะ ตามมาดูกันดีกว่าค่ะ น้องพลอยเธอหยิบไม้กวาดมาไว้ตรงไหนนะ ใช่แล้วค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆเก็บไม้กวาดแบบนี้เลยนะคะ แบบที่ถูกต้องค่ะ น่ารักที่สุดเลย ในวันที่3เธอก็ไม่รอช้า เห็นแม่ตากผ้าไว้ จึงเดินไปที่ราวผ้า พร้อมเอามือจับผ้าเบาๆ แห้งแล้วนี่นา เก็บผ้ากันดีกว่า เก็บผ้าแล้ว ต่อไปเราต้องพับผ้านะคะ พับอย่างเรียบร้อยค่ะ น้องพลอยไม่ได้พับผ้าอย่างเดียวนะคะเด็กๆ ตามไปดูกันดีกว่าค่ะ น้องพลอยเขานำผ้าใส่ตู้ได้อย่างเรียบร้อยเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆ งานบ้านฉันก็ช่วยได้จริงๆนะ แล้วเด็กๆล่ะคะ ทำได้อย่างน้องพลอยหรือเปล่านะ ลองทำกันดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เป็นยังไงคะ หลังจากฟังนิทานแล้วสนุกไหมคะ เด็กๆรู้สึกว่าน้องพลอยเป็นยังไงคะ เก่งไหมคะ เก่ง แต่ว่าคุณครูเชื่อว่าเด็กๆของคุณครูนะคะ เก่งกว่าน้องพลอยอีกนะคะ แล้วทีนี้หลังจากที่เด็กๆฟังนิทานเนี่ย เด็กๆคิดว่าเด็กๆมีวิธีการยังไงนะคะ ในการจัดเก็บข้าวของเครื่องใช้ของเด็กๆให้สะอาดน่าอยู่ เด็กๆทำอะไรมั่ง แล้วส่งคำตอบมาให้คุณครูด้วยนะคะ วันนี้เราเจอกันแค่นี้นะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่